เด็กผีที่รักพรีวิว The Big Match นะครับไปกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมชมเกมที่ ManchesterCity นั้นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ แมนซิตี้นี้เพิ่งเจอข่าวร้ายมาอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอุตส่าห์บุกไปนำปารีสแซงต์แชร์กแมงถึง2สกอร์ด้วยกันแต่ว่าพวกเขาดันแพ้2-4นะครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดจะแบบว่าไม่รู้จะพูดคำไหนเหมือนกันครับณเวลานี้ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลามีแต่ปัญหาอย่างแท้จริงนะครับโอ้โหตัวผู้เล่นเจ็บเนี่ยก็ต้องบอกว่าเริ่มที่จะกลับมากันครบแล้วนะครับแม้ว่าจะเหลือแค่ตัวหลักอย่างโรดี้คนเดียวนะครับผมที่ทำให้ซิตี้ฟอร์มแกว่งไปในฤดูกาลนี้นะครับผมแล้วก็ในสถานการณ์ตอนนี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่การันตีแต่อย่างใดนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ตกรอบซะอย่างนั้นนะครับต้องไปลุ้นกันถึงเกมนัดสุดท้ายนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วนั้นซิตี้จะตกรอบหรือไม่โดยฟอร์มการเล่นภาพรวมเนี่ยเหมือนจะกลับมาแล้วนะครับแต่ก็ยังมีสะดุดบ้างนะครับผม ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ยังดูไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แม้ว่าจะได้มีการเสริมทัพก็กลับมาเสริมทัพเข้ามาแล้วแต่ก็เป็นการเสริมทัพที่ แฟนฟุตบอลหลายๆคนก็ยังงงอยู่นะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโนเนมนั่นเองนะครับมาดูตัวผู้เล่นของซิตี้นะครับในระบบ 4-3-3 นะครับเอเดซอนเป็นผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ กองหลังเนี่ยได้ดีอาร์สกลับมาแล้วครับจับคู่กับอาคันยีแบ็คขวายังต้องใช้มัตเทสนูเนสอยู่นะครับแล้วก็ตรงกลางเป็นโควาชิชนะครับมีแบร์นาโดแล้วก็เดบรอยนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นฮาลันส่วนเชลซีนะครับฟอร์มระยะหลังไม่ต่างกันเลยนะครับวันนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องของคู่เซนเตอร์อยู่นะครับต้องใช้โคซินอาราบิโอโยนะครับเล่นร่วมกับชาโลบาที่ดึงกลับมาจากพาเลตนะครับแดนกลางต้องใช้ดิวส์บิลลี่ฮอลนะครับผมแล้วก็มีโคพาวเมอร์นะครับเจอกับทีมเก่าด้วยครับ เกมเริ่มครับ เชลซีเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายเชลซีก็เป็นทีมหนึ่งที่ตอนนี้จากสถานะลุ้นแชมป์น่าจะยากแล้วนะครับ ลิสเจมวันนี้จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับมาดูเอเก้ ไปที่ไกเซโดให้กับซานโช ซานโชเป็นยังไงซานโชกระชากมาซานโชล็อกเข้ามาลูกตีไม่ผ่านนูเนสครับ ที่ไปทางซ้ายกวาดิโอสโกกวาดิโอไหลมาที่เดอะบอยให้กับซาวินโยซาวินโยซาวินโยเข้าซ้าย ไม่มีอะไรครับ บอลอยู่ที่ซานโช ดวลกับมาเทียสนูเนส มาที่ซานโชอีกครั้งหนึ่งแล้วแหมยังไม่ผ่านนูเนสครับ กลับไป ที่คูคูเรย่ามาที่ซานโชไหลไปพาวเมอร์มาแล้วครับพาวเมอร์ทำยังไงพาวเมอร์ย่องมาพาวเมอร์ยังไม่มีใครเข้าแล้วยิงลูกนี้ครับติดบล็อกออกไปครับติดบล็อกของ มานิโอฮาฮันยี่ครับ โซมาเลสกาครับตอนนี้แฟนเชลซีนี้เริ่มที่จะบ่นผลงานกันแล้วนะครับ เปิดมาลูกนี้ สกัดไป เป็นของเชลซี แล้ว เอเดซอนครับ ดิอาส ตัดบอลไปฝั่งซ้ายกวาดิโอนไปข้างหน้าครับซาวินโยหลุดเลยไม่ล้ำหน้าซาวิโอไปแล้วครับเอ้ยขออภัยครับซาวินโยครับขออภัย พูดชื่อใครครับเนี่ย แล้วโดนดักบอลมาครับ ดูสบลีฮอล เจมส์แล้วตอกส้นไปไม่ดีเท่าไหร่ครับยังได้อยู่มาดูเอเก้ไปแล้วครับมาดูเอเก้ทำยังไงมาดูเก้ล็อกลูกนี้เข้าซ้ายจ่ายมาพาวเมอร์ให้กับลูกยิงแล้วยิงติดเซฟครับโอ้โหนิโคลัสแจ็กสันครับหมูหกอีกแล้ว โอ้ลูกนี้ต้องใส่สกอร์นะครับแต่ไปยิงชนตัวของเอเดซอนครับ โอ้โห ช่วงหลังๆนี้กลายเป็น เจ้าพ่อสากกระเบืออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ นิโคลัสแจ็กสัน เต็มมุม พาวเมอร์ได้กลับมายังถิ่นเก่านะครับ แล้วยิงลูกนี้ครับแม่ออกไปครับ ไม่ได้มี ลุ้นอะไรครับลูกนี้ ของโทซินอาราบิโอโยครับ โกลคิกของซิตี้ครับ กวาดิโอ ไปให้กับซาวินโยแล้วแก้ไขได้ดี เดอะบอย มาที่โควาชิต ที่เดอะบอยเล่นกัน2คน ฝั่งขวามีครับหากบอลข้ามไป ที่แบร์นาโด ดวลกับคูคูเรย่าตัดเข้ากลางมาเดอะบอยโอ้โหลูกนี้โอ้โหใจคอครับใจคอเดอะบอยครับโอ้เป๊ปบอกเฮ้ยยังไงครับโอ้ยิงลูกนี้ครับใส่ก้อยครับ โอ้โหนิดเดียวเองนะครับถ้าตรงกรอบนี้มีสิทธิ์นะครับ โอ้โหมีสิทธิ์เหมือนกันแม้ว่าบอลมันจะ เบาก็ตามนะครับ โอ้โห เกือบมีประตู of the week เลยครับ ลูกยิงของเควินเดอบรอย ซานเชส ไปที่เจมส์ มาดูเอเก้คืนลิสเจมส์แล้วโดนตักดักบอลครับอยู่ที่ฮาลัน ฮาลันมาที่เดอะบอยเดอะบอยมาฮาลันฮาลันไหลไปลูกนี้ต้องเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับ ซานเชส โอ้ทุ่มไม่ดีครับไม่ละเอียดครับยอสโกกวาดิโอแล้วโดนเชลซีสวนมาที่นิโคลัสแจ็กสันไปทางขวาครับ มาดูเก้ไปแล้วมาดูเก้แล้วแต่จ่ายบอลไม่ดีครับเสียของไปเองไม่ผ่านดีอาร์สแล้วก็สวนไปนะครับซาวินโย ตักบอลโด่งโด่งมาลูกนี้มงเคลียร์ได้ มาที่พาวเมอร์โอ้โหตอนนี้เริ่มแลกกันแล้วครับ จ่ายบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ละคนของเชลซี ฮาลัน ที่ซาวินโยให้กับกวาดิโอ ไปแล้วครับ ยอสโกกวาดิโอแล้วจ่ายลูกนี้ไม่ผ่านลิสเจม ดูสวิลฮอลไปที่มาดูเก้ จ่ายไปขึ้นหน้าทางขวามีไปแล้วครับพาวเมอร์มีความเร็วพาวเมอร์กระชากไปแล้วล็อกเข้าซ้ายให้กับแจ็คสันแจ็คสันมาพาวเมอร์แล้วลูกนี้แม่ยิงด้วยขวาเบาเกินไปข้างไม่ถนัดครับ ว่าก่อนแรกที่เอเดซอนจะเซฟครับ โอ้โห แล้วเปิดลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็เป็นของเชลซีครับซิตี้รวนแล้วแจ็คสันเข้าซ้ายได้ยิงลูกนี้ติดชนเสาโอ้โหฉลับชนเสาครับนิโคลัสแจ็คสันโอ้เชลซีเกือบนำครับ โอ้โหมาครับ ฮาลันให้กับโฟเดน หายไปจากเกมเลยครับ แบร์นาโดไปทางขวา ให้กับแบร์นาโดมาที่โควาชิตมาที่เดอะบรอยแล้วจ่ายมาลูกนี้ยิงโอ้โหข้ามคานครับซาวินโยครับโอ้โห เหลือจะเชื่อครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โห บอลมัน แรงไปนิดนึงครับโอ้โหยิงเอาแรงเข้าว่าครับโอ้โหช่วง15นาทีมานี้เกมแรกกันสนุกเลยครับกำลังจะเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายนะครับ มาดูเก้ ให้กับพาวเมอร์ ดูสบิฮอลให้กับมาดูเก้ มาดูเก้โอ้จ่ายเก้ๆกังๆครับ พาวเมอร์แล้วล้ำหน้าครับไม่จ่ายตั้งแต่จังหวะแรกนะครับสำหรับ โนนี่มาดูเก้ครับตอนนี้กลับมาเป็นไอเจ็ดเคนะครับของแฟนบอลแล้วครับ จากช่วงต้นซีซั่นนี้ผลงานดีนะครับตอนนี้กลับร่างเดิมนะครับ จะเป็นบอลของเชลซี มาดูเก้ มาดูเก้อีกครั้ง ลิสเจมส์ไหลมาให้พาวเมอร์ตกหัวจ่ายลูกนี้น่าจะล้ำหน้านะครับถ้าจ่ายไปได้ทดเวลาบาดเจ็บ2นาที อาคันจี้มาที่กวาดิโอน เดบรอย มาที่ฮาลัน ไหลไปมีพื้นที่ความเร็วครับซาวินโยไปแล้วครับซาวินโยไปแล้วดวลกับอาราบิโยโยแล้วไปไม่สุดครับคืนหลังกลับมาอย่างที่ฮาแลนด์อยู่ในกรอบเขตโทษอยู่จ่ายมาลูกยิงแล้วยิงติดบล็อกครับโอ้โหลูกยิงของกวาดิโอน แล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับโอ้แอคชั่นสุดท้ายเกือบจะเป็นประตูขึ้นนำของซิตี้ด้วยนะครับ ภาพกลับมาที่เควินเดบรอยครับ จบครึ่งแรกครับซิตี้0เชลซี0ครับ มาดู stat กันในช่วงครึ่งเวลาแรกกันนะครับเรื่องของการครอบครองบอลเป็นฝั่งของเชลซีที่ทำได้เหนือกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ52 ต่อ 48% นะครับเรื่องของการจบสกอร์เชลซีก็ได้มากกว่านะครับผม5-4 ครั้งนะครับการผ่านบอลก็เช่นเดียวกันนะครับ67 ต่อ 56 ครั้งเป็นของเชลซีที่มากกว่าเกมรับก็ดูเป็นฝั่งของซิตี้ที่ดีกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ เกมเริ่มครับ กลับเข้าสู่เกมในครึ่งเวลาหลังนะครับ ซิตี้เป็นฝ่ายเคลียร์จากขวาไปซ้าย กวาดิโอน จ่ายมาไม่ผ่านลิสเต็มแล้วโดนหวดทิ้งไปเลยครับ ดีอาร์สมาเก็บบอลได้ไม่ให้ออก เดอะบอย ทางขวามียังไม่จ่ายเพื่อนแทงมาเกือบจะทะลุช่องให้โฟเดนแล้วเสียบอลโดนลุมกินโต๊ะ มาที่ซานโชให้กับพาวเมอร์ มาที่ซานโชแล้วครับได้กระชากแล้วซานโช เข้ากลางมาไกเซโด มาที่คูคูเรยาและก็พาวเมอร์ต้องมาช่วยด้านข้างครับ ซานโช กระชากมาลูกนี้เข้าขวาแล้วโตโหโดนเสียบลูกนี้ไม่ฟาวครับโอ้โหผู้ตัดสินบอกให้ลุกขึ้นครับโดน สกัด ขวดลูกนี้ครับไม่ฟาวครับ บอลมาที่พาวเมอร์ โอ้พาวเมอร์น้องหนาววันนี้จะได้หนาวไหมครับ โอ้พาวเมอร์ โดนสกิดบอลออกไปครับ เป็นทุ่มของเชลซีอยู่ แจ็คสันอ้าวได้หลุดแจ็คสันยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับมาแล้วครับ มาแล้วครับนิโคลัสแจ็คสันครับโอ้โห นี่ครับได้โอกาสยิงหน่อยครับโอ้ลูกนี้ต้องไม่พลาดครับถ้าพลาดนี่ไม่รู้ทำยังไงนะครับ โอ้โหดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ดูครับผ่านอาคันจี้สบายๆครับบ่อน้ำมันของซิตี้ตอนนี้ครับแล้วก็ยิงลูกนี้เข้าไปโอ้โหเลี้ยงหลอกไปง่ายๆเลยครับ ผ่านมือของเอเดซอนนะเอเดซอนหน้าเซ็งเหยเกเลยครับเอาแล้วครับนิโคลัสแจ็คสันครับยิงให้เชลซีขึ้นนำเฉยเลยครับ งานเกิดแล้วครับซิตี้ตอนนี้ แล้วเป็นใครไม่ยิงนะครับเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับ เป็นกองหน้าที่แฟนเชลซีนี่ก็ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังนะครับ มาดูเกมมาต่อครับฮาลัน พาบอลมาฮาลัน ขึ้นหลังไปที่กวาดิโอน ไหลไปให้กับฮาลัน ฮาลันทำไงฮาลัน ขึ้นมา ที่เดอะบอยมาที่ฮาลัน ให้กับโควาซิช ยังจ่ายมาฮาลันไปขวาลูกนี้ติดเซฟแล้วขวดทิ้งครับ โอ้โห แล้วน่าจะมีการทำฟาวล์เกิดขึ้นครับโอ้โหลูกเมื่อสักครู่นี้เกือบเป็นประตูตีเสมอครับซิตี้ครับมีการเปลี่ยนครับโอ้โหการแก้เกมของเป๊ปครับถอด มาเทียสนูเนสครับที่เล่นเป็นแบ็คขวาแล้วก็ส่งกูโดกันไปเล่นแบ็คขวานะครับ <laughs> แปลกดีครับวิธีการเล่นของเป๊ป แล้วยิงลูกนี้ครับฟรีคิกไม่เสียวครับฟรีคิกของฟิลโฟเดน ครับบอล ข้ามคานไปนิดเดียวเท่านั้น ดิสเจม ให้กับมาดูเอเก้ มาที่ไกเซโด นิโคลัสแจ็กสันไปครับขวามีครับไปแล้วครับแล้วจ่ายเข้ากลางมาครับพาวเมอร์ไหลให้กับแจ็คสันลูกนี้โอ้โหยิงได้น่าผิดหวังครับลูกนี้น่าจะเป็นลูกที่2ให้เชลซีครับ โอ้ยิงด้วยซ้ายไม่หนีมือครับ โอ้โห น่าเสียดายแทนครับ สำหรับ ลูกของนิโคลัสแจ็คสันนะครับ เปิดเตะมุมมาโมงมาลูกนี้ซิตี้ยังไม่เคลียร์ครับเล่นกันสั้นๆในกรอบไปแล้วครับโฟเดนมีเพื่อนวิ่ง เลี้ยงลายมาแล้วครับฮาแลนด์วิ่งเลี้ยงลายอยู่ยังไม่จ่ายครับให้กุนโดกันมาที่โฟเดนมาที่แบร์นาโดแล้วจ่ายมาแม่โดน ชาโลบานะครับดักไว้ ซานโชมาที่พาวเมอร์ไปแล้วครับพาวเมอร์มีความพื้นที่มีพื้นที่ไปแล้วครับ โอ้แล้วหมุนหมุนหมุนมาให้กับซานโชที่แจ็คสันมาที่ซานโช โอ้โหเกือบเป็นประตูที่2ครับอีกครั้งครับ เจดอนซานโชยิงเมื่อสักครู่แล้วมีการเปลี่ยนตัวนะครับ เปโดเนโต้นะครับลงสนามมาแทนที่ของ มาดูเอเคนะครับ มาดูเอเคนี่ก็ผลงานย่ำแย่ในช่วงหลังๆนะครับ เปิดลูกดีมาแล้วได้โป่งกระโปติดเซฟอีกครั้งโอ้โห มาเลย มาเป็นระลอกเลยครับมาเป็นชุดครับของซิตี้ โฟเดน ให้กับเดอะบอย มาที่ซาวินโย ซาวินโยไปแล้วครับซาวินโยไป เข้ากลางมาโควาชิต มาที่กูโดกัน กุนโดกัน เดอะบอย โควาซิช มาเตโอโควาซิชครับโอ้ตันเหลือเกินไม่มีคนมาเอาบอลนะครับกระชากไปเอง เปิดด้วยสายลูกนี้แล้วป่งครับ ไม่ออกอุ้ยออกครับสุดท้ายเป็นลูกเตะมุมของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ โอ้โหตอนนี้ซิตี้นี่ ต้องนอกจากต้องการประตูตีเสมอแล้วเนี่ยต้องเอา โมเมนตัมกลับมาด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เชลซีเดี๋ยวมีโอกาสมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ แต่มุม เล่นกันสั้นๆที่โควาซิช ไหลมาที่โฟเดนโฟเดนไปที่ตรงกลางมาจะได้จบไหมซิตี้โอ้ยังแน่นแล้วยิงลูกนี้แล้วโอ้โหลูกยิงของอาคันยี่ครับบอลฉลับแล้วเกือบเข้าครับ โอ้ดูอีกครั้ง ยิงลูกนี้ติดขาของคูคูเรย่านะครับ แล้วบอลดีว่ามันลอยโด่งออกไป แต่มุมอีกครั้ง เปิดมาลูกนี้แล้วโป่งโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ แล้วเป็นเควินเดอบรอยครับ โอ้โหเควินเดอบรอยครับโมงลูกนี้เป๊ปสะใจเลยครับไม่งั้นถ้าแพ้เกมนี้นี้ต้องข่วนหน้าตัวเองครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง ตากบอลไปแล้วก็โอ้เดอบรอยขึ้นสูงครับ โอ้โหคูคูเรย่าไม่ขึ้นครับลีสเจมขึ้นช้ากว่าแล้วโอ้แสกหน้าโรเบิร์ตซานเชสมีนิโคลัสแจ็กสันน่าจะยืนครับยืนอยู่ที่ เส้นนะครับ ก็ป้องกันไม่ได้ครับเอาละครับเสมอกัน1-1 ประตูที่ต้องการของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามาครับ พาเมอร์ มาที่ซานโชได้หลุดซานโชได้ยิงด้วยขวาลูกนี้เป็นเซฟครับโอ้โหเซฟเหลือเกินครับเอเดซอน โอ้โหวันนี้เซฟจริงๆครับแล้วมีการเปลี่ยนครับจอห์นสโตนครับลงสนามมาแทนมาเนลอาคันจี้ครับ บ่อน้ำมัน ของแมนเชสเตอร์ตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เตะมุมมามงยังไม่เคลียร์ โอ้ขวดไปที่กลางสนาม ไม่ถึง5 ทีสุดท้ายแล้วนะครับไม่ถึง5 ที พาเมอร์ไหลมาเนโต้มีพื้นที่เนโต้ไหลมาแจ็คสันโอ้โหแจ็คสันได้หลุดลูกนี้เหลือจะเชื่อครับ โอ้โหนิโคลัสแจ็คสันลูกนี้ต้องใส่สกอร์นะครับโอ้แต่เป็นเซฟสุดสำคัญของเอเดซอนดูอีกครั้งหนึ่งแล้วยิงเอาแรงเข้าว่าไม่มีมุมเลยครับโอ้ลูกยิงของนิโคลัสแจ็คสันลูกนี้ โอ้ถ้าเป็น นักเตะกองหน้าเก่งๆนี่เข้านะครับผมบอกเลย เปิดมาลูกนี้ยังเคลียร์ไม่เคลียร์ ยังไม่เคลียร์ยังต่อบอลพยายามไปเอาแล้วครับซิตี้มาได้บุกชุดนี้แบร์นาโดไปแล้วแบร์นาโดมีความเร็วแบร์นาโด ทด5นาทีแบร์นาโดดวลกับคูคูเรย่า แบร์นาโดไม่จ่ายแล้วจ่ายไปติดคูคูเรย่าครับโอ้โหซิตี้เสียของเลยครับ ด้านซ้ายไปแล้วครับเปโดเนโตโอ้โหมีความเร็วเปโดเนโตได้ลุ้นแล้วจ่ายมาลูกยิงโอ้โหออกไปเองครับเหลือเชื่อครับโอ้ลูกยิงของโคพาเมอร์ โอ้โหลูกนี้ เป็นไปได้ยังไงครับโอ้มันต้องเข้าเท่านั้นครับเมื่อสักครู่นี้ tap in ออกไปเองครับโอ้โห โอ้โหเป็นเกมสุดมันแต่เป็นเชลซีที่เปลืองโอกาสจริงๆครับ โอกาสมี2ครั้งครับครั้งแล้วกับครั้งเล่าโอ้ไหลมาลูกนี้ โอ้โหเชลซีครับ แล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันโอ้โหเชลซีครับเหลือจะเชื่อครับ โอ้ไม่ชนะได้ยังไงครับวันนี้โอ้กดซิตี้อยู่เลยครับโอกาส2ครั้งครับครั้งแล้วครั้งเล่าจบเกมครับซิตี้1เชลซี1ครับ
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการจำลองเกม FC 25 คู่ Big Match ประจำวันเสาร์นี้นะครับผลปรากฏว่าก็เป็นทั้ง2ทีมนะครับกินกันไม่ลงเสมอกันไป1-1โอ้โหเสียดายแทนเชลซีเลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะเอาชนะได้ในเกมนัดนี้นะครับผมแต่ว่าของจริงจะเป็นอย่างไรนั้นค่ำคืนนี้เดี๋ยวรู้กันคู่นี้เตะกันคู่ดึกนะครับเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกช่องทางออนไลน์นะครับของเด็กผีที่รักแห่งนี้ด้วยนะครับ